เปิดตำนาน กาโรคสติภูตานิ กาลเวลาย่อมกลืนกินสรรพสัตว์พร้อมกับตัวของมันเอง เรื่องนี้จากอมรลนา สารานุกรมแห่งความตาย ได้เล่าว่า ฉันซื้อบ้านมือสองแบบสองชั้น หลังหนึ่งมาในราคาแสนถูก หลังจากที่ย้ายเข้ามาอาศัยอยู่เพียงลำพังสักพัก ฉันเริ่มสังเกตเห็นว่า มีเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งที่อาศัยอยู่ในบ้านหลังตรงข้าม ชอบออกมายืนจ้องบ้านของฉัน ตอนแรก ฉันคิดว่าการมีคนแปลกหน้า ย้ายมาอาศัยอยู่ใกล้ๆ อาจเป็นการกระตุ้นความอยากรู้อยากเห็น ของเธอเลยไม่ได้ใส่ใจนัก วันหนึ่งในตอนเช้า ขณะที่ฉันกำลังขึ้นรถ เพื่อขับไปทำงานตามปกติ เด็กคนนั้นก็วิ่งมาหาฉันแล้วถามว่า ชายชราที่อาศัยอยู่ในบ้านเป็นใคร แล้วทำไมเขาไม่เคยออกมาจากบ้านเลย คำถามนั้นทำให้ฉันงุนงงอย่างมาก เพราะฉันอาศัยอยู่คนเดียว เธอกำลังพูดถึงใคร เด็กคนนั้นชี้ขึ้นไปที่หน้าต่างชั้นสองของบ้าน ที่เป็นห้องว่าง แล้วบอกว่าเธอเห็นชายชราอยู่ที่หน้าต่างของบ้าน ที่เหมือนกำลังเหม่อมองออกมาด้านนอก อย่างไร้จุดหมายทุกวัน เมื่อฉันปฏิเสธอย่างแข็งขัน ว่าอาศัยอยู่คนเดียว ไม่มีชายชราอย่างแน่นอน เธอทำท่าทางตกใจ แล้วหันหลังวิ่งกลับเข้าบ้านตัวเองไปอย่างทันที และหลังจากวันนั้น ดูเหมือนว่าเธอจะพยายามหลบเลี่ยง ไม่มองมาที่บ้านของฉันอีกเลย